สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูอิงรัตพรหลินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาไปชมความสวยงามของดวงอาทิตย์กันค่ะ แต่บอกนักเรียนไว้ก่อนนะคะว่า เราห้ามมองดวงอาทิตย์จริง ๆ ด้วยตาเปล่าเด็ดขาด หรือห้ามมองเป็นเวลานานๆนะคะ ยกเว้นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นะคะกำลังขึ้นหรือตกนะคะ ก็คือจะพอมองได้นะคะ ไปชมกับคุณครูอิงกันเลยค่ะ โอ้โห สวยจังเลยนะคะ นักเรียนน่าจะเคยไปนั่งชมดวงอาทิตย์กำลังขึ้นที่ชายทะเลแบบนี้ถูกไหมคะ หรือว่านักเรียนน่าจะเคยไปชมดวงอาทิตย์จากหน้าต่างห้องของตัวเอง เป็นวิวแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ แต่นักเรียนอาจจะเคยสังเกตเห็นเมื่อเดือนก่อนนะคะว่า ดวงอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นและตกที่ตำแหน่งเดิมนี้ แล้วนักเรียนสงสัยเหมือนกับครูอิงหรือเปล่าคะว่า ดวงอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการขึ้นและตกยังไง และมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏบนท้องฟ้าในรอบปีอย่างไร แล้วปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ นักเรียนทราบมาแล้วนะคะว่า การที่คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตก เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง งั้นลองดูที่รูปนี้นะคะ รูปนี้เป็นมุมมองที่มองโลกจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือนะคะ ในมุมนี้นะคะ สมมุติให้คนบนโลกอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ นักเรียนลองตอบคำถามครูอิงหน่อยสิคะว่า ถ้าคนบนโลกเคลื่อนที่ไปพร้อมกับการหมุนของโลกไปยังตำแหน่งที่ 1 2 และ 3 ในแต่ละตำแหน่งคนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศใด และบริเวณใดบนท้องฟ้าคะ เป็นยังไงคะนักเรียนตอบถูกกันไหมเอ่ย การที่โลกของเรามีลักษณะคล้ายทรงกลม เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นด้านที่ได้รับแสง ซึ่งเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงจะเป็นเวลากลางคืน
เมื่อคนที่อยู่บนโลกเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งนี้มายังตำแหน่งที่ 1 แสดงว่าเขาเพิ่งผ่านช่วงเวลากลางคืน เข้าสู่ช่วงเวลากลางวัน ที่ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ ใช่ค่ะ ช่วงเวลาเช้านั่นเอง
และผู้สังเกตจะมองเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางไหนเอ่ย ค่ะ ถ้าผู้สังเกตหันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกทางขวามือ
ในเวลาเช้านั่นเองค่ะ และเมื่อคนบนโลกเคลื่อนที่ไปพร้อมกับที่โลกหมุนรอบตัวเอง ก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้า และเมื่อมายังที่ตำแหน่งที่2ตำแหน่งนี้คนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์อยู่กลางศีรษะในช่วงเวลาประมาณเที่ยงค่ะ และเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองต่อไป ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนคล้อยต่ำลง และที่ตำแหน่งที่3คนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏที่ขอบฟ้าทางทิศตะวันตกในช่วงเวลาเย็นนั่นเองค่ะ
แต่ แล้วในแต่ละวันในรอบปี ดวงอาทิตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการขึ้นและตก และเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันในกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มสร้างแบบจำลองชุดครึ่งทรงกลมฟ้า ซึ่งแทนฟ้าก่อนนะคะ ตัวตุ๊กตาแทนผู้สังเกตบนโลกค่ะ เมื่อสร้างแบบจำลองชุดครึ่งทรงกลมฟ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำแบบจำลองชุดครึ่งทรงกลมฟ้าติดบนลูกโลก โดยให้แนวเส้นทิศตะวันออกและทิศตะวันตกขนานกับแนวเส้นศูนย์สูตรพอดี ดังภาพ จากนั้นนะคะ นักเรียนต้องเตรียมแผนภาพวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์แบบนี้นะคะ นำชุดลูกโลกวางบนกระดาษปรูฟที่ตำแหน่งที่ 2 แล้วจัด laser pointer ซึ่งแทนดวงอาทิตย์ให้อยู่สูงจากพื้นในระดับที่เมื่อฉายแสงเลเซอร์ไปตกกระทบแบบจำลองชุดครึ่งทรงกลมฟ้าแล้ว ให้แสงเลเซอร์อยู่ตรงกับขอบฟ้าที่ตำแหน่งทิศตะวันออกพอดี ดังภาพค่ะ ค่อยๆหมุนลูกโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ให้แสงเลเซอร์เริ่มตกที่ขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกของครึ่งทรงกลมฟ้า และหมุนลูกโลกต่อไป สังเกตตำแหน่งของแสงเลเซอร์ที่ตกบนครึ่งทรงกลมฟ้า โดยใช้ปากกาจุดตามตำแหน่งต่างๆ จากนั้นลากเส้นเชื่อมต่อตามแนวที่จุดไว้ค่ะ ย้ายลูกโลกมาไว้ตำแหน่งอื่นๆ แล้วหมุน laser pointer ให้แสงเลเซอร์ตกกระทบลูกโลก หมุนลูกโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาอีกครั้ง สังเกตตำแหน่งของแสงเลเซอร์ที่ตกลงบนครึ่งทรงกลมฟ้าทุกครั้ง และใช้ปากกาจุดไว้เช่นเดิม ทำไปจนครบทุกตำแหน่ง ถ้านักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะ เมื่อโลกโคจรไปยังตำแหน่งที่ 1 ถึง 4 นะคะ ในลักษณะที่แกนของโลกเอียงคงที่แบบนี้ ตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะนักเรียน ใช่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเมื่อเราสังเกตดวงอาทิตย์ณตำแหน่งประเทศไทยนะคะ ที่ตำแหน่งที่ 1 นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า แกนของโลกทางบริเวณซีกโลกเหนือนะคะ เอียงเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ ที่ตำแหน่งนี้คนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์นะคะ ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และตกนะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเช่นกันนะคะ เดี๋ยวข้ามมาดูที่ตำแหน่งที่ 3 กันก่อนนะคะ ที่ตำแหน่งที่ 3 นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าแกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือตรงนี้นะคะ เบนออกจากดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเป็นยังไงคะ นักเรียนจะเห็นว่าที่ตำแหน่งนี้ดวงอาทิตย์นะคะ จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันนะคะ และตำแหน่งที่ 2 และ 4 ล่ะคะเป็นยังไง นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าที่ตำแหน่งที่ 2 และ 4 นะคะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นและตกตรงกับทิศตะวันออกและทิศตะวันตกพอดีนะคะ เป็นยังไงคะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า การที่ตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะส่งผลให้เส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนก็ได้สังเกตตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ในรอบปีทั้ง 4 ตำแหน่งกันไปแล้วใช่ไหมคะ หลายๆ คนเนี่ยคงนึกภาพออกแล้วว่าในรอบปีดวงอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการขึ้นและตก และเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏอย่างไร แต่ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูอิงก็มีสื่อ simulation นะคะ มาให้นักเรียนลองเล่นกันดูค่ะ สำหรับสื่อ simulation ของเรานะคะ หน้าต่างทางด้านซ้าย จะแสดงการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ โดยถ้าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบ 1 รอบ ซึ่งใช้เวลา 1 ปี ดังนั้นจุดสีขาวเล็กๆบนวงโคจรจึงแทนตำแหน่งของแต่ละเดือนในรอบปี ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือน ส่วนหมุดสีแดง แทนตำแหน่งของผู้สังเกตบนโลกค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะปักหมุดไว้ที่ประเทศไทย ที่อยู่ที่ละติจูดประมาณ 13.5 องศาเหนือ มาดูที่หน้าต่างทางด้านขวากันบ้างค่ะ หน้าต่างด้านขวานะคะ จะเป็นมุมมองที่ผู้สังเกตบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตก และแสดงการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ตามแนวเส้นสีแดง ดังนั้นเส้นสีแดงนี้นะคะ ก็จะแทนเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าสื่อ simulation นี้สามารถเล่นยังไงได้บ้าง เราสามารถเคลื่อนลูกโลกได้ค่ะ โดยสามารถเคลื่อนลูกโลกให้เคลื่อนที่ไปตามเส้นวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็สามารถกดปุ่มหมุนโลกได้ค่ะ และเมื่อเรากดปุ่มหมุนโลกนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่หน้าต่างทางด้านขวามือค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูสื่อ simulation เทียบกับในแต่ละตำแหน่งในกิจกรรมของเราดีกว่านะคะ เราจะเริ่มกันที่วันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายนนะคะ ซึ่งเทียบกับตำแหน่งที่ 1 ในกิจกรรมของเรานะคะก็คือตำแหน่งประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าที่ตำแหน่งนี้นะคะ แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือ เบนเข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นเมื่อเรากดปุ่มหมุนโลกนะคะ เราก็จะเห็นว่าที่ตำแหน่งนี้นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ จะปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเช่นกันนะคะ ค่ะ และเมื่อโลกโคจรเปลี่ยนตำแหน่งไปในแต่ละวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้านะคะ ตามเส้นสีแดงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ โดยที่เมื่อโลกโคจรไปเรื่อยๆนะคะ แกนของโลกนะคะ ก็จะค่อยๆเบนออกจากดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ และแกนของโลกนะคะก็จะไม่ได้ เบนออกหรือว่าเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ที่ประมาณวันที่ 22 ถึง 23 กันยายนนะคะหรือว่าที่ตำแหน่งที่ 2 นั่นเองค่ะ ที่ตำแหน่งนี้นะคะเราจะเห็นว่า ดวงอาทิตย์นะคะจะปรากฏขึ้น ที่ทิศตะวันออกพอดีนะคะแล้วก็จะลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกพอดีค่ะ แต่นักเรียนบางคนนะคะอาจจะเข้าใจว่า วันนี้เนี่ยเราน่าจะเห็น ดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันเนี่ยปรากฏที่ ตรงกับจุดเหนือศีรษะของเราพอดีนะคะแต่ลองสังเกตใน สื่อ simulation ดีนะคะเราจะเห็นว่าที่ตำแหน่งนี้เนี่ย ดวงอาทิตย์ที่เวลาเที่ยงวันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงกับจุดเหนือศีรษะค่ะแต่ว่าจะเอียงไปประมาณ 13.5 องศานะคะเนื่องจากว่าเราสังเกตดวงอาทิตย์ที่ตำแหน่งประเทศไทยซึ่งอยู่บริเวณละติจูดที่ 13.5 องศาเหนือนั่นเองค่ะ ค่ะและเมื่อโลกโคจร ไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเห็นว่า เส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์นะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันค่ะโดยเราก็จะเห็นว่า เส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์จะค่อยๆขึ้นเยื้องไปทางทิศใต้ถูกไหมคะ และเมื่อ แกนของโลกนะคะ เอียงออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ เมื่อประมาณวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคมหรือว่าที่ตำแหน่งที่ 3 ของเรานะคะที่ แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือเนี่ยเบนออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุด ที่ตำแหน่งนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์นะคะจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ตกลับขอบฟ้าที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มากที่สุดนะคะซึ่งเราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าตะวันอ้อมใต้หรือตะวันอ้อมข้าวค่ะ และเมื่อโลกโคจรต่อไปนะคะเราก็จะเห็นว่า เส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์นะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันค่ะ โดยแกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือนะคะก็จะค่อยๆเบนกลับเข้าหาดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ และเมื่อถึงประมาณวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคมนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าที่ตำแหน่งนี้นะคะแกนของโลก ไม่ได้เบนเข้าหาหรือว่า เอียงออกจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้ ดวงอาทิตย์นะคะจะปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออกพอดีค่ะ และดวงอาทิตย์ก็จะปรากฏลับขอบฟ้าที่ทาง ทิศตะวันตกพอดีเช่นเดิมค่ะ จากนั้นนะคะถ้าโลกโคจรต่อไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์นะคะก็จะเยื้องไปทางทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็จะเยื้องไปทางทิศเหนือมากที่สุดที่ประมาณวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายนหรือว่าที่ตำแหน่งที่ 1 ของเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการขึ้นและตกและเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ในรอบปีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ เป็นแบบรูปซ้ำเดิมนะคะต่อเนื่องกันเป็นวัฏจักรค่ะ นักเรียนนะคะก็สามารถไปลองเล่นสื่อนี้ได้ด้วยตนเองนะคะโดยสามารถสแกน QR code แล้วก็หรือว่าพิมพ์ short URL ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปลองสังเกตว่าเดือนนี้เนี่ย ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกตรงกับตำแหน่งที่ simulation เนี่ยบอกไว้หรือเปล่านะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ยังสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ใดอีกบ้าง ใช่ค่ะการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์นะคะยังสัมพันธ์กับการที่กลางวันและกลางคืนยาวไม่เท่ากันค่ะ และยังสัมพันธ์กับฤดูและพลังงานที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ โดยที่ประเทศไทยนะคะกลางวันและกลางคืนเนี่ยจะมีความยาวแตกต่างกันอย่างชัดเจนในช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคมค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูที่ช่วงเดือนมิถุนายนกันก่อนดีกว่านะคะ ที่เดือนมิถุนายนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่า ช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏในเวลากลางวันนะคะก็จะยาวนานกว่าในเวลากลางคืนค่ะเป็นผลให้ช่วงเวลากลางวันยาวนานกว่าช่วงเวลากลางคืนค่ะ แล้วมาดูที่เดือนธันวาคมนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏในช่วงเวลากลางวันนะคะก็จะสั้นกว่าช่วงเวลากลางคืนค่ะเป็นผลให้ เวลากลางวันนะคะจะสั้นกว่าช่วงเวลากลางคืนค่ะ เรามีตำแหน่งไหนบ้างคะที่ เวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ย ยาวเท่ากันเลยช่วงเดือนไหนเอ่ย ลองถ่ายกันดูสิคะ ใช่ค่ะก็จะมีช่วง เดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็เดือน กันยายนค่ะ ที่เราก็จะเห็นว่าช่วงเวลากลางวันนะคะจะเท่ากับช่วงเวลากลางคืนพอดีเลยค่ะ จนถึงตอนนี้นักเรียนตอบคุณครูได้หรือยังเอ่ยว่า ปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ในรอบปีเกิดขึ้นได้ยังไง ใช่ค่ะ ปรากฏการณ์นี้นะคะก็เกิดจากการที่โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนของโลกเนี่ยเอียงคงที่สม่ำเสมอแบบนี้นั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเรามองดวงอาทิตย์จากบริเวณหน้าต่างเราในเวลายามเย็นนะคะ เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์ที่กำลังตกเนี่ยเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปในทุกๆวัน วันหนึ่งเนี่ยนักเรียนอาจจะเห็นว่าดวงอาทิตย์นะคะ ตกลับขอบฟ้าทางด้านหลังตึก ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอะไรถูกไหมคะ ครูคิดว่าตอนนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวลองมาตอบคำถามครูหน่อยดีกว่า ถ้าต้องการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เพื่อให้ได้รับแสงมากที่สุดณประเทศไทย ควรหันแผงไปทางทิศใด เพราะเหตุใดคะ ถ้าสังเกตดวงอาทิตย์ขึ้นและตกที่ประเทศไทย เราจะพบว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นและตกโดยเยื้องไปทางทิศใต้เล็กน้อย จึงควรหันแผงเซลล์แสงอาทิตย์ไปทางทิศใต้ เพื่อให้เซลล์แสงอาทิตย์ได้รับแสงตกตั้งฉากมากที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เราทราบเกี่ยวกับแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้เราทราบถึงทิศทางของแสงในแต่ละช่วงเวลานะคะ ซึ่งก็จะมีประโยชน์กับเรานะคะ ในการออกแบบบ้านหรือว่าการเลือกที่อยู่อาศัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเลือกที่จะปลูกต้นไม้ไว้ทางทิศใต้หรือทางทิศตะวันตกของตัวบ้านนะคะ หรือว่าเลือกที่จะสร้างช่องรับแสงไว้ในทิศอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ ครูอิงก็มีเกร็ดน่ารู้มาฝากนักเรียนค่ะ รูปนี้นะคะ ครูอิงถ่ายที่ประเทศอังกฤษค่ะ นักเรียนลองทายกันดูสิคะว่า คุณครูถ่ายรูปนี้ที่เวลาใดค่ะ แน่ มีนักเรียนบางคนช่างสังเกตนะคะ แอบสังเกตเวลาจากหอนาฬิกาด้านหลังนี้นะคะ ใช่ค่ะ คุณครูก็ถ่ายรูปนี้ที่เวลาประมาณ ทุ่มครึ่งค่ะ
นักเรียนก็จะเห็นว่า ตำแหน่งของผู้สังเกตบนโลกในแต่ละละติจูดนะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้ช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยยาวนานไม่เท่ากัน โดยในช่วงฤดูร้อนนะคะ ช่วงเวลากลางวันเนี่ยจะยาวนานกว่าช่วงเวลากลางคืนค่อนข้างมากเลยค่ะ
ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวที่ประเทศที่ตั้งอยู่ที่ละติจูดที่สูงๆ อย่างประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส จีนนะคะ นักเรียนก็อาจจะเห็นดวงอาทิตย์ตอนเวลาทุ่มครึ่งแบบคุณครูอิงได้ไม่ยากเลยละค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ เราก็สรุปได้ว่า การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนของโลกเอียงคงที่สม่ำเสมอนะคะ ก็ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ในรอบปีค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบรูปซ้ำเดิมเป็นวัฏจักรค่ะ ตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่า ปรากฏการณ์การเกิดฤดู การเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ รวมไปถึงการที่กลางวันกลางคืนยาวไม่เท่ากัน นั้นเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนของโลกนั้นเอียงคงที่ แล้วดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก ขณะที่โลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ จะส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบนโลกบ้าง มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูอิงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ